ถ้าเข้ามาที่การนำทางค่ะ จะเป็น Google Map ตัวนี้ลูกค้าต้องลงทะเบียน
กันเนาะว่ารับรองว่าคุณจะจะแต่เรื่องที่อยากที่อยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรที่อยากดูที่ยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ บี เอ็ม F สิบ ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นจอ Android RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าเดสก์ท็อปของจอ Android นะคะ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะคะ อันจะเป็นการตั้งค่าระบบนะคะ ถ้าเข้ามาที่การนำทางค่ะ จะเป็น Google Map ตัวนี้ลูกค้าต้องลงทะเบียน Gmail เข้าไปอัปเดตด้วยนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ นำไปใช้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอป Google Map ค่ะ เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี ค่ะ ช่องฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า นะคะ ตอนนี้ให้กดทดลองใช้งานฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกช่องรับชมได้เลยค่ะ ปุ่มพวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ
ด้วยกันก็จะเป็นซีเรียสดราม่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคนที่ทำให้หลุดเนี่ยคือ
ตอนนี้ลูกค้าก็ติดกล้องถอยไปด้วยนะคะ
พี่บอยกับพี่ต้นหอมคือสอง
Please fasten your seat belt.
เขารับส่งกันอ่ะคือมันไม่ได้ตามบทเป๊ะๆอะนึกออกว่า
กล้องถอยก็จะหมุนตามพวงมาลัยรถแบบนี้เลยนะคะ
มันยังมีแบบว่าแถมท้ายแถมนู่นนี่นั่นระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ย
Please fasten your seat belt.
มันจะสามารถเก็บอาการเอาไว้ได้อยู่อ่ะ
มีแอป NETFILX นะคะ ลูกค้ามีรหัสผ่านอยู่แล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยค่ะ ทีนี้การทำงานลูกค้าต้องแชร์เป็น hotspot มือถือนะคะ ให้กับจอ Android ค่ะ Spotify นะคะ ลูกค้าสามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยค่ะ วิทยุ Thailand ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุออนไลน์นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ สามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store ลงทะเบียน Gmail เข้าใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ แอดไซน์ คาแคมโคเรีย หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มาก ๆ เลยจริง ๆ ครับ